สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน กลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมทุกวันค่ะ คืนนี้ตี 2แมนยูมีโปรแกรมแข่งขัน europa league เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก คาดว่าคืนนี้นะเทนฮากน่าจะเก็บ 11 ตัวจริงเอาไว้ แล้วส่งแก๊งผู้เล่นสำรอง ลงเป็นตัวจริงในนัดนี้ เพราะปีศาจแดงเนี่ยยังมีศึกหนักในพรีเมียร์ลีกในคืนวันอาทิตย์ที่จะบุกไปเยือนทีมปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซซึ่งไม่ง่ายเลยนะ พาเลซเนี่ยเป็นทีมที่เคี่ยวมากจริงๆชั่วโมงนี้เราจะต้องไม่ประมาทและทำพลาดไม่ได้เลย เกมคืนนี้นะคะ กัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยคงจะไม่ทำให้เราผิดหวัง เล่นประคองตัวให้ผ่านเข้ารอบกันก็พอแล้ว เชื่อว่าพี่โดทำได้แน่นอนค่ะ เมื่อวานนี้นะคะช่วงบ่ายๆก็มีข่าวใหญ่ออกมา นั่นก็คือการประกาศปลดโทมัสทูเคิลออกจากการเป็นผู้จัดการทีมของเชลซี หลังจากแพ้ดินาโมซาเกร็บไป 1-0 ข่าวนี้ค่อนข้างช็อกวงการนะ เพราะทั้งแฟนบอลเชลซีเองหรือทีมอื่นๆเนี่ยต่างพากันให้ความเห็นว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่า ผลงานของเชลซีเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ การแพ้ดินาโมซาเกร็บเนี่ยนัดแรกไม่เห็นต้องซีเรียสอะไรเลย ยังมีเวลาอีกตั้ง 5 นัดให้แก้ตัว อันดับในพรีเมียร์ลีกเองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ตอนนี้อยู่ที่ 6 มี 10 คะแนน ห่างจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเพียง 5 คะแนนเท่านั้นอีกทั้งการที่ปลดทูเคิลเอาตอนเนี้ยแล้วจะเอาใครมาแทนล่ะ ทูเคิลเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งและมี trophy การันตีอยู่แล้วทำไมถึงได้ปลดกันแบบรวดเร็วไร้เยื่อใยขนาดนี้ แต่ก็มีรายงานจากสื่ออังกฤษค่ะหลายสื่อเลยที่น่าเชื่อถือได้นะเขาบอกว่าการปลดทูเคิลในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องผลงานเพียงอย่างเดียวหรอก แต่มันยังมีเรื่องของหลังบ้านเรื่องภายใน ที่ว่ากันว่าทูเคิลเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สำหรับทอดโบลี่เป็นเรื่องของการทำงานที่คิดไม่เหมือนกัน ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน บวกกับตัวทอดโบลี่เองเนี่ยก็อาจจะอยากล้างบางนะ คนเก่าๆในยุคของเสี่ยหมีโรมันอิบราโมวิช เพราะทีมบอร์ดบริหารชุดเดิมเนี่ยก็เด้งออกไปกันหมดแล้วนะ เหลือเพียงแค่ทูเคิลเท่านั้น มีรายงานจากเจสันเบิร์ดจากเทเลกราฟเขาบอกว่าที่จริงเนี่ยบาร์เซโลนาต้องการตัวทูเคิลนะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะแต่งตั้งชาบี้เป็นผู้จัดการแมนยูเองก็ให้ความสนใจในตัวทูเคิลเหมือนกัน เพราะตอนนั้นแมนยูก็กำลังมองหาผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่ที่จะมาแทนราฟ รังนิก แต่ตัวโทมัสทูเคิลเองเนี่ยได้ปฏิเสธโอกาสที่จะพูดคุยกับทั้งบาร์เซโลนาและแมนยูเมื่อฤดูกาลที่แล้วไป เขาบอกกับทั้งสองสโมสรว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะอยู่กับเชลซีต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาท่ามกลางความวุ่นวายที่สโมสรในตอนนั้นสำหรับทูเคิลเนี่ยคงเป็นมนุษย์ว่างงานได้ไม่นานหรอกค่ะ เพราะว่าฝีมือแบบเขาเนี่ยเดี๋ยวก็มีทีมใหญ่จีบไปร่วมงาน ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้แฟนบอลเชลซีแล้วกันนะ เพราะหัวอกแฟนบอลก็แค่อยากเห็นทีมทำผลงานได้ดี มีชัยเหนือคู่แข่ง ส่วนเรื่องวุ่นวายหลังบ้านแฟนบอลก็ได้แต่รับรู้รับทราบไปแหละนะ มาอีกเรื่องนึงค่ะผลบอลเมื่อคืนนี้นะ ต้องขออนุญาตเลยนะ ขอรายงานข่าวผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเมื่อคืนนี้สักหน่อยนะคะลิเวอร์พูลผู้อหังการบุกไปแพ้นาโปลีถึง 4-1 ซึ่งเอาจริงอ่ะก็ไม่คิดว่าสกอร์จะลุ่ยฉุยแฉะขนาดนี้นะแต่นี่มันก็เป็นเพียงนัดแรกยังมีอีกตั้ง 5 นัดให้แก้ไขเป็นกำลังใจให้พวกพลีๆละกันนะจ๊ะอายับแม่ยับอายับแม่ยับอายับแม่ยับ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 แม่ยับ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดง ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน Description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาค่ะที่ @lady99 ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ